วัดริมแม่น้ำท่าจีน สร้างตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบสาม โดยชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน อยู่ติดกับป้อมวิเชียรโชฎก วัดป้อมวิเชียรโชติการาม พระอารามหลวงชั้นตรี ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถสร้างใหม่ พระประธานคือหลวงพ่อแดงและหลวงพ่อเพชร สร้างสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ มีงานฝังลูกนิมิต เจ้าอาวาสรูปที่สี่เป็นผู้เริ่มปรับปรุงวัดเพื่อให้พ้นจากภาวะน้ำท่วม เจ้าอาวาสปัจจุบันปรับปรุงเรื่อยมาตั้งแต่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปรับปรุงหอพระไตรปิฎก พระอุโบสถชั้นบน พระประธาน ภาพวาดรอบพระอุโบสถ เกี่ยวกับพระพุทธองค์ นอกพระอุโบสถสี่มุม มีพระที่สำคัญคือ หลวงพ่อโสธร พระพุทธชินราช หลวงพ่อวัดไร่ขิง พระพุทธเชียงแสน หอฉันที่ปรับปรุงใหม่ เป็นวัดที่สวยงามและสำคัญของจังหวัด ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ